สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะกับเช้านะครับ วันอังคารนะครับผมที่2เนาะเมษายน 2567 นะครับผมก็เช้าๆก็เจอกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเมื่อวานนี้เริ่มต้นถือว่า แนวทางเดินดีมากๆสำหรับแนวทางนิเคอินะครับเนาะทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกตินะครับท่านใดที่ติดตามเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ แตก 3 ตัวด้วยนะครับในรอบปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะครับผลเมื่อวานนี้ในรอบ VIP นะครับในรอบ VIP เช้านะครับผมให้ 8 กับ 2 ไปผลที่ออก 37887 นะครับของเราในรอบนี้เสียดายที่ไม่มาตัวเจาะเนาะเสียดายที่ไม่มาตัวเจาะท่านใดที่วิ่งลูดนะครับเนาะ เอา8ไปวิ่งรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะ8มาบนมาล่างเลยก็ถือว่าได้เฮกันไป ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้5กับ9นะครับผลที่ออก60559นะครับ ใครรูดที่5นะครับผมเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่0559ของเรามาในตัวเจาะนะครับเนาะ มาในตัวเจาะ2คู่เลยนะครับก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะมาเด้งๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับส่วนในรอบหุ้นปกติ ส่วนในรอบหุ้นปกติ ในรอบเช้าผมให้9กับ5นะครับ9กับ5ผลที่ออก5 2 2 2 2ในรอบเช้าเนี่ยผมเห็นแล้วผมท้อเลย นะครับไม่เผื่อตัวอื่นเลยเนาะนะครับแล้วก็ของเราไม่มานะครับหลุดไปเนาะ เสียดายที่5ไปอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเกิดเป็น225เราก็ยังจะมาสายรูดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพระเอกนะครับผม ให้3กับ9รูด3นะครับผลที่ออก30935นะครับใครรูดที่3นะครับพี่ๆเข้าไปที่35นะครับผมเนาะตัวเจาะเราเน้น36นะครับมา35ส่วนใครเอา9นะครับไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่9009นะครับ เนาะแล้วก็พระเอกของเรานะครับแตก3ตัวนะครับอันนี้930นะครับผมให้ผลออก309นะครับก็ถือว่า มาเด้งๆนะครับได้เฮกันไปรอบนี้นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ในรอบหุ้นบ่ายปกติเนาะนะครับสำหรับนิเคอิ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ในรอบ VIP นะครับในรอบ VIP เช้าผมให้3กับ7ไปนะครับพี่ๆให้3กับ7รูด3นะครับตัวเน้น3038แล้วก็75นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายเนี่ยผมให้0กับ4นะครับรูด0ตัวเน้น08 09 49นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP เนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆแบบเมื่อวานนี้ก็กัน นะครับ ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆ ในรอบหุ้นปกตินะครับ เช้านะครับผม เช้าผมให้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆก็คือเลข 3 แล้วก็เลข 2 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 นะครับ ขอให้ 2 ยังอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ 2 มาบนล่างนะครับ 21 นะครับ 24 27 31 34 37 นะครับผม 3 ตัวนะครับให้ไปที่ 327 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในรอบเช้า ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 10 16 18 50 56 58 นะครับ 3 ตัวนะครับผม 518 นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่หน้าช่องชุมชนนะครับก็ไปสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับผมลง QR code ไปแล้วเนาะสามารถเพิ่มเพื่อนทักไลน์ส่วนตัวผมได้นะครับเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ